เด็กยื้อยินดีไม่ยอมกินข้าวกินหรือยังเอ่ยอ้าม อ้ามอ้าปากเลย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 อ้าปากเร็วคุณครูดูอยู่นะ อืมเก่งอย่างไรลุกขึ้นมานั่งลุกขึ้นมานั่งลุกขึ้นมานั่งแล้ว เดี๋ยวมาดูวิดีโอเด็กกินข้าวกัน เอาไปไหน
ปรึกษาผู้ใหญ่กว่าให้คำปรึกษากับเราจะดีที่สุดด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการมีเดี่ยวเองคุณตอนนี้อาจจะยังไม่เหมาะค่ะต้องมีพวกในหมู่บ้างนะคะไปได้สวยกว่านี้แล้วไปได้ดีกว่านี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหลายหัว หัวเดียวเรื่องในตอนนี้ก็ยังมีแต่อะไรแบบค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะพวกฝูงคนรอบข้างก็เข้ามาเบียดเบียนคุณนะคะคุณ ต้องฝากเยอะดูค่าใช้จ่ายตัวเองนะคะควรต้องมาเดินทางเพิ่มขึ้นหนึ่งเป็นสองเท่าแบบเพื่อที่จะได้มีรายได้เข้ามาเยอะๆด้วยนะคะคุณจะต้องระวัง